สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรนเนอร์ Pokémon GO ทุกคนนะครับสำหรับการตีบอสเมกาตอนรับเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน จะเป็นเจ้าเมกาไลโวลต์โปเกมอนคายประจุประเภทไฟฟ้า โดยในโปเกเด็กนะครับได้กล่าวไว้ว่าเมกาไลโวลต์เป็นร่างเมกาของไลโวลต์โดยขนสีเหลืองบริเวณแผงคอมีขนาดใหญ่ขึ้นมาก และเกิดหนามแหลมหลายจุดทั่วร่างกาย ขนที่สะโพกเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินพร้อมกับมีปลายแหลมบางลงเมกาไลโวลต์ยังคงมีขนสีเหลืองบริเวณเท้าหน้า และมีหนามสั้นเพิ่มขึ้นด้านหลัง ความเร็วของเมกาไลโวลต์เมื่อพัฒนาร่างเมกานั้นเทียบเท่ากับสายฟ้าฟาด แต่พลังไฟฟ้าในร่างกายที่มากเกินไปทำให้มันควบคุมพลังได้ยาก ส่งผลให้มันมักจะหงุดหงิดอยู่บ่อยๆ โดยเจ้าเมกาไลโวลต์นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภท ดิน ซึ่งเป็นจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของโปเกมอนประเภทไฟฟ้านั่นเอง และควรมีเพื่อนร่วมทีมประมาณ สองถึงสาม คนขึ้นไป และก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้เพื่อช่วยกันจัดการกับเจ้าเมกาไลโวลต์ให้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อเพื่อนๆตีบอสเมกาไลโวลต์สำเร็จนะครับ จะได้รับหินสำหรับวิวัฒนาการเมกาไลโวลต์และมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับไลโวลต์ที่มีโอกาสเป็นสี shiny ด้วยนะครับสำหรับ ซี พี สี่ ดาวของไลโวลต์จะอยู่ที่ หนึ่งสามสามเจ็ด และถ้าได้ boost สภาพอากาศฝนตกที่เป็นรูปร่ม ซี พี จะสูงถึง หนึ่งหกเจ็ดสอง เลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่มีหินสำหรับวิวัฒนาการเจ้าเมกาไลโวลต์แล้วสามารถมาตีบอสเมกาในช่วงนี้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสเมกาไลโวลต์และได้สี่ดาวสี shiny เจ้าไลโวลต์กลับมากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ